ครับ สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับบ้านใกล้ๆกันเลยครับเสียงไม่เข้ามาอยู่กับบ้านบ้านอะไรครับลุง
บ้านค่าเก่า
บ้านข้าเก่าแต่ก่อนเขาเรียกเรียกโนนจานใช่ไหม
นู่นจานอยู่นู่น
คนละอันเนี่ย
อันแตะก่อนบ้านนนจานนั่นคือเป็นบ้านนจาน
ครับ
ที่เขามาสองผู้ใหญ่เลยเขาไปเปลี่ยนจากแยกกัน
แยกกันเนี่ย โนนจานก็ยังอยู่โนนจาน
อย่างจานเขาเป็นบันคากัน แต่อันนั้นค่า
บ้านข้าเก่า
ค่าบันค่า
อันนี้ อันนี้ก็บ้านข้าเหมือนกันแต่คนละหมู่ไหม
ค่า คนละหมู่
อ๋อโอเค
หมู่สิบสามกับหมู่หก
ลุงชื่ออะไรครับ
สำรวยครับ
ลุงชื่อสำรวยนามสกุลอะไรเนาะ
สำรวยกลาง
สำลีกลางเอ้าคุณคุณ
ครับ
<laughs> ลูกศิษย์เยอะแถวนี้ครับ ผมเป็นครูศรีธนีครับ
อ๋อ
แต่นี่เรามาดูน้ำบ้านลุงสำรวยสักหน่อย
ครับ
น้ำมันมาตั้งแต่มาอะไรครับเนี่ยเนี่ยมาดูเนี่ยคอกงัว
ตั้งแต่
มาดูคอกงัวครับ
อยู่ของว่า
แล้วก็มาดูหงส์ตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นอะไรครับ มันเป็น
แต่ก็มันเป็นหมาเป็นอะไรก็ทำหน้าทำไมอย่างเนี้ย
ตรงนี้เป็นที่ทำนาใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็เป็นคอกงัวของลุงเนี่ย
ขอกว่าครับ
ลุงลุงขนาดมานี่ครับ แล้วก็ที่หน้ามันมันมาตั้งแต่อะไรครับลุง
เดี๋ยววันไหนให้หมู
<laughs> โมมาทำอะไรตากล่อง คุยเลยคุยเลย
มัน สองอาทิตย์กว่าๆแล้ว
มา
สองอาทิตย์
ท้องถิ่นอีกแล้วเนาะ
แล้วมาแล้ววันนี้มันมันเพิ่มมาไหมหรือมันเท่าเก่า
เพิ่ม
วันนี้ก็เพิ่มใช่ไหม
เพิ่มนิดเพิ่มนิดอะ
เออทีนี้มันมันเป็นยังไงดึงใน อันนี้ของของลุงไหม
ใช่
ตอนนี้งัวไปอยู่กันไหนควายไปอยู่กันไหน มีจักตัว
ยี่สิบ
ยี่สิบตัวแต่นี่ไปทำยังไงเลยตอนนี้
ก็ตัดยาไปที่ฝนไม่ตกก็ปล่อยเลี้ยงไปนู่นเอาหวยไปนู่น
อ๋อ มันมีมีคอกงัวสำรองเนี่ย ของเจ้าของหรือฝากเข้าไว้
ของเจ้าของ
ของเจ้าของ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเอาเราฝากไว้อ่าโอเคครับแต่นี่ก็มีกระทบกระเทือนนอกจากงัวแล้วกระทบตรงไหนบ้างไหม
ครับ ก็มีเขาเบิ่งนี่น้อยๆ
ที่ เขาเบิ่งนี้นิดหน่อย
คนกระทบก็มี
มันน้ำไม่ยิงตะลึกนี่หัว
อ่ะ โอเคอ่าหลวงพ่อครับหลวงพ่อสวัสดีครับ
ดึกเนี่ย
หลวงพ่อชื่ออะไรเนาะหลวงพ่อชื่ออะไร
หลวงพ่อหลวงพ่อถนอม
หลวงพ่อถนอมครับ เป็นยังไงครับ ได้กระทบเรื่องฝนฟ้าน้ำท่ายังไงบ้างครับหลวงพ่อ
โอ้ยมันก็ลำบากเนี่ยเขาน้ำยุ่มท่วมหมด
ครับ อ่าตอนนี้เราอยู่กับหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสวัดอะไรเรียกว่าอะไร
วันครา
วัดบันค่านะครับ ผมเป็นครูศรีธนีครับ มาดูน้ำท่าบ้านหญิงเป็นยังไง
โอ้ย
มาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับหลวงพ่อ
มันก็ท่วมหมดเลย
ตัวมดแต่นี่ไป
แต่ทั้งทั้งมูลมันไปไม่ได้เนาะ
เนี่ยหลวงพ่อไปบิณฑบาตยังไง ไปไปบิณฑบาตยังไง
ลงไปนี่แล้ว
ลงเดินไปนี่เนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวไปนี่เนี่ย
มันก็มีแค่ท่วมช่วงจุดนู่นจุดนี้
เอาหลวงพ่อเดี๋ยวไปนี่นี่
นี่ไปลงไปให้โอกาสหนุ่มเราขึ้นไปทางฉันไปในบ้าน
หรือ อ๋อ อ๋อ ทั้งทั้งลูกไม่ท่วมเนี่ยพอเดินได้ใช่ไหม
ทางหุ่นพ่อเดินได้
อ๋อผ่านนาวัดพอเดินได้แต่นี่ก็อ๋อลุยลุยเนี่ยโอ้ยตายเลยโอ้ยเป็นตาน่าสงสาร เป็นตาน่าโอ้ยเนาะไม่รู้จะพูดยังไง อีกมันเหมือนกันทุกปีไหมหลวงพ่อลุงเหมือนกันทุกปีไหม
อืมก็เหมือนเหมือนกันทุกปีแหละ
เนี่ยแต่นี่ปีที่แล้วเขาน้ำได้ดึงไหม
ไอ้ที่เรามันได้อยู่ดอกเขาน้ำ
ปีนี้ทางนี้ไม่ได้เลยนะโยม
เนี่ยปีปีนี้คาดว่าไม่ได้เนาะ
ไม่
คาด
ไหนลองลอง
ได้เลย
ว่าไม่ได้ดอก
แปนดูรอบๆสักหน่อยช้าๆช้าๆเดี๋ยวเวียนนาคนมองเวียนนา <laughs> อันนี้น้ำหงแผลบๆอันนั้นใช่สระน้ำไหมครับ หรือเป็นไอ
ทุ่งนาเลย
น้าเลย
เป็นน้ำเนี่ยโอ้โหผมนึกว่าสระน้ำ
นา
<laughs> โอเคครับ <laughs> ดู เออ มันก็จะถามว่าจะให้ช่วยมันก็คง สุดสุดจากกำลังช่วยเนาะเพราะมันมันมา
ครับ
มันมาหึมหึมมาจากแถว
ผมโอ้ยหลวงพ่อว่ามันฮักทั้งหมดต้องต้องไปดูทั้งหมดนั่น
ครับ ครับไปดูแล้วเมื่อกี้ก็ว่ามันฮัก
ฮักหลายไหม
แต่นี่ผู้ว่ามาเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
ผู้ว่าว่าทางนายกอบตก็บอกว่า จะขอกั้นตรงนึง ไม่ให้มาทางนี้ให้มันไปทางนี้อะไรเงี้ย
ให้
เมื่อกี้จะคุยโทษที่ไปทางนี้ครับ
ให้ให้ตามคลองไปหน่อยว่า
ครับได้ข่าวว่างั้นทีนี้ก็ขณะ <laughs> ผู้ว่าเลยถามว่าปีนี้ใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> ปีนี้ทำไม่ได้รอปีหนาอะไรเงี้ยปีนี้ก็คงเขาอาจจะถ้ามันแห้งไวก็คงจะได้เนาะ
ก็ได้
ถ้าแต่เกิดถ้านานๆเป็นเดือนก็โอ้ยผมว่าตายหมดแล้วมันเนาะ
โอ้ยนี่มันหลายวันแล้วนะ
สักสองอาทิตย์นี่ก็โอ้ย
เนี่ย
อืม
เนี่ยนี่ว่า
ละ ลากเน่าหมดเลยเนาะ
นี่มันสิบกว่าวันแล้วเนาะ
สิบกว่าเหรอ
ครึ่งเดือนแล้ววะนี่
เนี่ยตายละ
เงามันแล้ววันนี้มันได้ดอกนี่
บ่ บ่ได้ดอกแถวนี่
ครับ อันนี้เขาเรียกเราบ้าน
บันคา
บ้านคา
บันคา
มีจมูอันนี้หมู่เลยครับหมู่หก
หมู่สิบสาม
หมู่สิบสามทางนู้นหมู่หกบ้านจานหมู่หกเนาะ
สาม หก ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นทะเลประมาณทะเลเนาะ
ประมาณทะเล
แต่นี่ชาวบ้านเขาออกมายังไงครับ ออกมายังไง
เอ้าออก ออกกันจำนี่แหละ
แล้วแล้วมันเดินผ่านหน้ามาเนี่ยไอไอเส้นทางเขามันต้องเดินไม่หรือว่าทางนู้นมันแห่ง
แต่มันมันไม่ค่อยสมดอก
มัน อ๋อ
หนูสายลัก
อ๋อตัว
สมที่แค่นานาหลังขานิดเดียว
ส่วนได้ทางโรงเรียนไหม
ตามรักมันแต่ก่อนนะมันก็ทางนี้ไม่ทายไม่ทาท่วมเนาะมันก็มาแต่ทางนี้
ถึงมาสมระยะสองสามปีนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ทางนี้มันฮัก
อ๋อ
มันมาฮัก
ทางนี้ฮักมันก็เลยลงมานี่หมด
อ๋อนี่
จังหวะสำโรงที่มันฮักกันน่ะ
อ๋อ
บ่อนมันฮักอะนะ
ปกติก็ไม่เคยถ่วมบ้านเองใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ตามรักมันก็ไปตามห้วยนู่นแหละ
ไปทางนู้นเนาะไปทางไอ้เมืองที
นั่นนี่
ครับ
เขาหลอดเมืองทีไปนู่นเนาะ
นั่นนี่ไปตามห้วย
ไปลำโกหงนู่นเนาะ
ทำโกหงเป็น
ที่นี่ทางนี้มันฮักมันก็เลย ยังไงล่ะ
อืมครับโอเคครับ
พี่กายนี่ก็ฮักพี่กายรู้ว่าเขามันใหญ่แล้วเนาะ
ขายเขามันใหญ่แล้ว
เดี๋ยวพอได้หน่อยนึง
ก็พอได้อยู่
แต่ว่าน้ำมากกว่านี้นะพี่กายนี่
แต่ก็พอได้
แต่พอได้
แต่ตอนนี้หน้ามันยังไอ้เขามันยังกระดึบใช่ไหม
ยังมันก็ดึบดึบไม่ได้แล้ว
ปีนี้เขามันสักแค่นี้นะโยม
เนาะ
เนี่ย
มันแรงอยู่เนาะพอมาหึมมันก็ไปไม่ทัน
เนี่ยมันแรงหลาย แรงมันแรงหลายเดือนเนาะที่นี่
เออใช่โอเคครับ
เอาไม่ได้นี่
ครับวันนี้ก็มาดูเขาวน้ำมันเองขอบขอบคุณเอ่อเจ้าอาวาสวัด
มันค่า
ปานค่าหลวงพ่อถนอมน้องพ่อถนอมถนอมครับ
ครับจ่าโยม
อายุนานแล้วไออายุปอะไรแล้วครับ
แปดสิบสาม
แปดสิบสามยังแข็งแรง เดินเหินได้ว้า
ได้
สุดยอดเลยครับ <laughs> ก็ขอบคุณลุงสำรวย
ครับ
สำลีกลาง
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นี่แหละโยมมาดู.